สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่อง Channel กลับมาเจอกันอีกครั้งใน EP ที่ 61 ช่วงนำเสนอฮีโร่มวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิก ซึ่งผมได้นำเสนอเหรียญแรกจากสมรักคำสิงห์เหรียญที่ 2 จากวิจารณ์พลฤทธิ์เหรียญที่ 3 จากมนัสบุญจำนง และคลิปนี้นำเสนอเหรียญที่ 4 จากสมจิตร จงจอหอ ซึ่งเป็นเหรียญทองมวยสุดท้ายของปี 2008 หรือปี 2551 ในขณะนั้นนั่นเอง มีสโลแกนติดหูของสมจิตอยู่ว่า
ผมผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ แต่ผมอดทนผมพยายาม ขอให้ทุกคน สู้นะครับ
เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2558 ที่ตำบลจอหอ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันติดยศเป็นพันตรี สมจิตร จงจอหอ สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นชาวไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก เหรียญทองเอเชียนเกม 2 สมัย เหรียญทองซีเกม 3 สมัย และได้รับเกียรติให้เป็นผู้เชิญธงชาติไทยนำคณะนักกีฬาทีมชาติไทย ในพิธีเปิดโอลิมปิกเกมครั้งที่ 26 เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญพบกับการแข่งขันได้ณบัดนาวเชิญสลาลา
ในปี 2004 ชุดสีน้ำเงิน วันนี้สมจิตก็ชุดสีน้ำเงิน
ถูกโฉลก
นักกีฬาไทยส่วนมากบอกว่าจะถูกโฉลกกับสีน้ำเงินมากกว่านะครับชกกับเฮอร์นันเดสมุมแดงนะครับนักมวยจากประเทศคิวบา
ใช่ค่ะ ทีแรกนึกว่าจะชกแบบลำบากนะคะเพราะว่าเซียนมวยก็มองว่าสมจิตเหนื่อยกว่ามนัสเยอะแต่ว่าค่ะ
ครับก่อนการชกเพราะว่าสมจิตนั้นเป็นมวยที่แพ้ทางคิวบาหรือเปล่าท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับคิวบาเฮอร์นันเดสเป็นมวยซ้าย แต่สมจิตนั้นเป็นมวยขวาและตามธรรมดาแล้วเนี่ยควรจะต้องออกหมัดซ้ายนะครับแต่วันนี้สมจิตไม่ออกเลยนะครับแก้ทางมวยมาดีเคยแพ้ชนะมากันคนละครั้งนะครับวันนี้ตามหลักมวยสากลสมัครเล่นอยู่ๆนี่จะไปต่อยหมัดหลังหรือหมัดขวาเลยนี่ลำบากแต่สมจิตวันนี้ทำได้และทำได้เนียนตาจริงๆชกน่ารักครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ๆนี่ทิ้งหมัดขวามาเลยหมัดหลังเฮอร์นันเดสเองก็พยายามที่พะวงหมัดซ้ายของสมจิตนะครับพะวงยับซ้ายผลสุดท้ายแล้ววันนี้สมจิตไม่ออกเลยซ้าย
ถ้าสมจิตออกซ้ายไปนี่มีสิทธิ์
อาจจะโดนยับขวาเขาก่อนนะครับแล้วก็โดนฮุกซ้ายตามมาได้นะครับเพราะว่าเคยชกกันมาสมจิตต้องแก้แบบนี้ครับ
โดนสวน ค่ะ อ๋อ
เป็นวิธีแก้ที่บอกว่าโอ้โหระดับเทพจริงๆวันนี้สมจิตจงจอหอ
ไม่ทราบคิดเองหรือเปล่านะสมจิตเพราะว่าชั้นเชิงแล้วก็ประสบการณ์น่าจะแก้ทางมวยได้ด้วยตัวเองได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็เตรียมตัวจะไปเป็นสตาฟโค้ชแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับเวทีนี้แทบจะไม่มีพี่เลี้ยงแล้วครับสำหรับ <laughs> สมจิตจงจอหอนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูยิงขวาเข้าไปเห็นเลยนะครับหมัดหลังหมัดเดียวเลยวันนี้หมัดซ้ายนี่แทบไม่ได้ออก8แต้มที่ได้ครับ6หรือ7แต้มนะครับที่ได้มาจากหมัดขวาซึ่งเป็นหมัดหลัง
ค่ะ
แล้ววันนี้สมจิตนี่วนออกขวาด้วยนะครับวนซ้ายทีขวาทีนี่ทำให้เฮอร์นันเดสนั้นจับทางลำบาก 2 แต้มผ่านไป
ยกแรกนะคะ 2-0 มาดูยก
กับ
2 กันต่อเลยนี่ให้ดูกันทุกวินาทีของสมจิตจงจอหอในวันนี้เลยนะคะ
เนี่ยเฮอร์นันเดสพยายามจะออกขวามากวนโดยตลอดแล้วครับแล้วก็จะยิงซ้ายสมจิตนี่ใช้ซ้ายจับระยะเท่านั้นเองวัดระยะไว้เป็นไม้เมตร แล้วหมัดสำคัญนี่หมัดหลังสมจิตมา3แล้วครับแต้ม
จริงๆก็ควงขวาหมุนให้ดูด้วยนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวเตรียมจะออกแต่เฮอร์นันเดสก็แก้ทางไม่ได้
ครับ ในทางกลับกันคุณสุธาสินีกรณีถ้าเกิดว่า3แต้มเนี่ยเป็นของเฮอร์นันเดสคิวบาเนี่ยสมจิตก็ต้องขยับแบบนี้
ค่ะ
พอขยับไปก็หัวหมุนเหมือนกันนะเพราะมวยจังหวะทางมวยใกล้เคียงกันแบบนี้ใครเดินจะเสียเปรียบ ถ้าสมจิตเดินวันนี้ก็ออกอ่าวออกทะเลเหมือนกันท่านผู้ชม
ค่ะ แต่อยู่ที่การคุมเชิงของสมจิตด้วยเพราะว่าถ้าทำได้ยก1ยก2แล้ว3
ครับ
4หลุดนี่ก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปเกมแบบนี้
ครับ ดูนะครับดูลีลายิ่งชกยิ่งมั่นใจครับแล้วก็ 3-4 ไฟท์ที่ผ่านมานั้นก็ชกแล้วก็ได้ใจด้วยนะครับมวยถ้าชนะบ่อยๆนี่ไม่ค่อยกลัวคู่ต่อสู้ครับ4แต้มไปแล้วสมจิตจงจอหอโดนเตือนนี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าโดนเตือนแล้วโดนตัดในขณะนี้ก็4-2นะครับก็ยังอยู่ในวิสัยที่ยังนำอยู่
ค่ะ
มาอีกแล้วหมัดนี้ โอ้โหชกแล้วเห็นเลยครับใช้จังหวะหมัดขวาหลังนะครับมวยสากลสมัครเล่นถ้าไม่เตรียมการฟิตซ้อมหรือว่าการแก้เกมการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีนี่จะทำไม่ได้แบบนี้
ค่ะ เฮอร์นันเดสนี่ก็แก้ไม่ตกเอาแทบจะอยากเอา
ครับ
มือทั้งสองข้างค่ะขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยนะคะตอนพักยก
แก้ไม่ได้จริงๆนะครับว่าเนี่ยพยายามเหวี่ยงขวาไปในสมจิตดึงหลุดหมดเลยดึกแล้วจิ้มมาสวยเลยครับหมัดขวาอีกแล้วไป5เลยครับหมดยกที่2 2ยกหลังนี่แม่วางแก้เกมสบาย ชกง่ายขึ้นเยอะครับ30 วินาทีสุดท้ายในยกที่วันนี้ชมกันเต็มๆเลยคุณสุธาสินี4ยก่เพื่อเป็นเกียรติกับสมจิตจงจอหอครับ5แต้มเข้าไปแล้ว
ค่ะ ใช
จำนวนหน่วยที่นับเนี่ยเขาจะไม่นับเป็นหมัดเขาจะนับเป็นคะแนนเพราะจำนวนหมัดนั้นจะไหลไปอยู่ในช่วงคะแนนดิบมากกว่า
ค่ะ ค่ะ คะแนนดิบ
ครับ
โอ้โหแล้วเหวี่ยงเข้าลำตัวแบบนี้
ครับ เนี่ยควงขวาหลอกเลยครับ เนี่ยหมัดที่6เนี่ย6แต้มที่ได้นะครับเพิ่งจะมีหมัดฮุกซ้ายที่ออกโดยสัญชาตญาณนะครับเป็นระบบการป้องกันตัวของสมจิตนะครับ6แต้มที่ได้นี่เป็นขวาซะ5นะครับ
ค่ะ ซ้าย มาดูยก3กันต่อนะคะ
สมจิตชกทั้งหมด5ไฟนะครับรวมหมดเลยได้39แต้มเสียไปเพียง7แต้มและเสียสูงสุดในจำนวนที่ชก5ไฟเสียเพียง2แต้ม2ไฟเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไฟที่ชกกับแมมบาดอฟครับจากอาเซอร์ไบจานในรอบ16คนสุดท้ายแล้วก็รอบชิงเนี่ยครับที่เสียให้กับเฮอร์นันเดสไป2แต้มนอกนั้นเสียยกละไฟละแต้มหมดเลย
ความจริงสมจิตก็ ชกถึง5ไฟต์ด้วยกันนะคะกว่าจะได้เหรียญทอง
ครับ ขณะที่เฮอร์นันเดสนั้นเบากว่านะครับเพราะว่าได้บายไป1นัด
ค่ะ
6 แต้มครับ6-1 ตอนนี้ ดึงนิดเดียวเสียจังหวะเลยครับแล้วถลำเข้ามานี่ธรรมดาคิวบานั้นเป็นมวยสไตล์ fighter ก็ได้บ็อกเซอร์ก็ได้เดินเข้ามานี่แล้วพอติดลำตัวนี่มีหมัด2หมัด3หมัด4ครับออกหมัดชุด
ค่ะ
สมจิตนั้นไม่ต้องเนี่ยจิ้มเข้ามาอีกแล้วแต้มต้องให้เลยนะครับหมัดนี้
หมัดขวาไม่ตกเลยนะคะ
ครับ
ชูขู่ไว้เลย
ก็เดินเข้ามานี่เฮอร์นันเดสเนี่ยโชว์ฟอร์มสวยๆมา3ไฟต์ติดๆนะครับมาเจอไฟต์นี่เสียค่าโง่นะ โดนเข้าไปบ่อยๆนี่ไปไม่เป็นเลย นานๆจะเห็นคิวบาเดินเดินแล้วออกทะเลแบบนี้ทีนึงครับ
ค่ะ
เสียรูปเสียทรงเสียคะแนนเสียเหลี่ยมเสียทุกอย่างเลยวันนี้เฮอร์นันเดส
รู้สึกว่าจะมีโดนเตือนไป2ทีด้วยนะคะสมจิตเรื่องหนีบหมัดเราก็ลุ้นๆอยู่เหมือนกันว่าอย่าโดนตัดแต้มนะในการเตือนครั้งต่อๆไป
ครับ นี่เป็นช่วงปลายยกที่3นะครับมวยสมัครเล่นจะชก4ยกยกละ2นาทีพัก1นาที ถ้าเตือนตอนนี้สมจิตก็เบาใจนะครับ
ค่ะ
ถ้าโดนตัดก็7-3ยก4นี่ก็ยังเต้นซ้ายทีขวาที แล้ววันนี้สมจิตคือที่สำคัญไม่ได้หนีเยอะด้วยนะครับแค่ดึงตัวหลบนิดเดียวครับแล้วก็
ค่ะ
ทิ้งหมัดขวาครับหมัดหลังออกมา7-1 7แต้มที่ได้นี่6แต้มนี่มาจากหมัดขวาล้วนๆนะครับ
ประสบการณ์สำคัญมากเลยนะคะสำหรับ
ครับ
มาโอลิมปิกครั้งนี้
ชกไปก็ร้องเพลงอลิสมันไปอ่ะเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยง
ไม่มีพี่เลี้ยง
ชกสบายมากใช่ไหมไม่ต้องสอนแล้วอ่ะสำหรับสมจิตจงจอหอในวันนี้ชกง่ายมาก เหลืออีก1ยกนะครับเหลืออีก2นาที
ค่ะ ตอนที่มีรายชื่อกรรมการนะคะโอ้โหใจแป้วเหมือนกันมีชองโรแบร์แลงฝรั่งเศสมาอีกแล้ว
ขวัญใจคุณสุธาสินีเลยนะคนนี้ ปราบนักมวยไทยมาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อังคารชมพูพวงนะครับอำนาจลื่นเริงแล้วก็
ค่ะ
มนัสบุญจำนงด้วย
เดี๋ยวคู่มนัสเดี๋ยวเขาก็จะมาให้คะแนนด้วยนะคะชองโรแบร์แลง
ครับ จากฝรั่งเศสนะครับเป็นคนที่ทางนายกสมาคมมวยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยพูดถึง
ถ้าบอกว่า
ก็ชนะสวยสดงดงามสมจิตครับชกสมใจคนไทยทั้งประเทศครับไฟนี้
สวยสดงดงามจริงๆ
ได้ยังไงอ่ะ
8-2 เป็น4ยกสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของสมจิตเลย
ค่ะ
Mesdames et messieurs, veuillez vous lever pour l'hymne national du Thaïlande.
บอกแล้วครับว่าเพลงชาติไทยครับ
Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Thailand.
ขอเชิญทุกคนยืนครับ
女士们、先生们，请起立，奏泰国国歌。
แล้วก็ เคารพเพลงชาติไทย วิธีชักขึ้นนะครับ
女士们、先生们，让我们向奥林匹克获奖运动员致敬，并表示
ทุกครั้งที่มีการมอบเหรียญใน indoor หรือว่าใน การแข่งขันในร่มจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ยครับที่สมจิตเชิญอีก3คนว่าหลังจาก
热烈的祝贺。
เสร็จแล้วให้ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสปิริตนะครับ บางคนนี่แม่ไม่ได้เหรียญทองไม่ได้เหรียญเงินนี่ ไม่อยากจะขึ้นก็มีนะครับ
โอ้ถือว่าเป็นความสำเร็จของ นักกีฬาชั้นดีครับวินัยดี นักชก ที่เคยผ่านการต่อสู้มาแล้วก็ มาแสดงความยินดีด้วยครับ
เป็นการยุติเส้นทางการต่อสู้ที่งดงามมากครับสมจิตจงจอหอ
โอ้ ปิดฉากสวยมากครับเพราะว่าเป็นแชมป์ซีเกมเอเชียนเกมเอเชียทหารโลกแชมป์เวิลด์คัพและสุดท้ายปิดฉากด้วยโอลิมปิกที่ยิ่งใหญ่และเขาไม่เคยได้มาเลยก่อนหน้านี้ปี 2000 ก็เดินทางไปโอลิมปิกในฐานะช่างตัดผมประจำทีมเป็นคู่ซ้อมประจำทีมเพราะว่าตัวเองนั้น ไม่ผ่านการคัดเลือกครับแต่ว่ามีวินัยดีทางหัวหน้าทีมแล้วก็นายกสมาคมก็ให้ไปในฐานะเป็นคู่ซ้อมแล้วก็เป็นช่างตัดผมประจำทีมด้วย
ซึ่งในครั้งนั้นวิจารณ์พลฤทธิ์ครับก็ได้เหรียญทองนะครับในรุ่นนี้เลยครับ51 กิโลกรัมนะครับ
ยอมรับว่าวันนี้แก้เกมมาดีแล้วก็เฮอร์นันเดสนั้น
ใช่ครับ
ดันมาชกเข้าทางสมจิตด้วยนะครับ
ครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
สดๆเลยนะครับ
ตัวสั่งคว้าเหรียญทองได้สำเร็จแล้วนะครับในโอลิมปิกเกมครั้งสุดท้ายของเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องอุ๋มนะครับภรรยาคู่ชีวิตของสมจิตกันครับ
เดี๋ยวกลับมาแต่มีแน่นอนค่ะค่ะ
ครับผมตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่
ครับเตรียมอะไรไว้สำหรับสมจิตบ้างครับผม
คะ
เตรียมรางวัลพิเศษสำหรับสมจิตอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมนะคะยังไม่ได้คิดแต่รับรองว่ามีแน่นอนค่ะ
ครับพูดถึงความภาคภูมิใจในสามีคนนี้หน่อยครับ
ค่ะ วันนี้เป็นวันที่เขารอคอยมานาน 12 ปี จากที่พลาด4 ปีที่แล้วพี่เขาก็มุ่งมั่นที่จะกลับมาให้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วในวันนี้ความฝันที่เขารอคอยก็ได้สำเร็จแล้วค่ะ
ครับต่อไปมีการวางแผนทำอะไรต่อไปครับหลังจากที่พี่สมจิตเลิกชกแล้วครับ
ก็พี่เขาคงบอกว่าจะกลับไปเป็นโค้ชเพื่อฝึกสอนรุ่นน้องเยาวชนรับใช้ชาติต่อไปอะค่ะ ค่ะ น้องหลานน้องกำปั้นนะลูกมีความน้องกำปั้น ดีใจไหมดีใจไหมลูกดีใจพูดดังๆลูก
ดีใจครับ
น้องป้าดีใจไหมครับคุณพ่อคว้าเหรียญทอง
ดีใจครับ
เมื่อเช้าขอของขวัญวันเกิดอะไรคุณพ่อไปครับ
ขอของขวัญ เหรียญทองครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างได้ของขวัญแล้ว
ดีใจไหมดีใจครับ
ดีใจครับ
พ่อชกเก่งไหมครับวันนี้
ผม ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ แต่ผมอดทนผมพยายาม ขอให้ทุกคน สู้นะครับ
ขอขอบคุณสำหรับคำปอย100 เรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย